มารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรก วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันแรก พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์เกียรติคุณ มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คน ในการนี้พระราชทานพระโอวาทความว่า กล่าวได้ว่าความสำเร็จและความมั่นคงนั้น คือเป้าหมายที่แต่ละคนตั้งไว้และปรารถนาจะไปให้ถึง แต่การจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ ต้องอาศัยวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องด้วย ในการนี้เบื้องต้นต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่า ความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนมิใช่สิ่งที่จะสร้างได้อย่างรวดเร็วในคราวเดียว หากจะต้องประกอบขึ้นจากพื้นฐานอันหนักแน่น และเสริมสร้างให้สูงขึ้นเป็นลำดับ บัณฑิตทุกคนจึงควรตั้งใจให้มั่นคง ที่จะประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลที่ดีที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์ และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในคุณธรรม ความสุจริต ระมัดระวังควบคุมความคิด คำพูดและการกระทำ ให้เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบอยู่เสมอ เมื่อมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นทั้งในชีวิตและการทำงาน ก็วางใจให้เที่ยงตรงเป็นกลาง แล้วใช้สติปัญญาพิจารณาหาแนวทางปฏิบัติแก้ไข ด้วยความอุตสาหะอดทนไม่ท้อถอย เหนื่อยหน่าย หรือละทิ้งไปกลางคัน นอกจากนี้ยังต้องหมั่นเสริมสร้างความรู้ และพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญของตนเองอยู่เสมอด้วย เพื่อเป็นพื้นฐานและปัจจัยในการดำเนินชีวิต และประกอบกิจการงานสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้นไป ถ้าภาคเพียรปฏิบัติได้ดังนี้อย่างต่อเนื่องและครบถ้วนแล้ว ก็มั่นใจได้ว่าบัณฑิตทุกคนจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจมุ่งหมายได้อย่างแน่นอน พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน ทรงเปิดลานพระอนุสาวรีย์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ และทรงเปิดนิทรรศการโครงการเฉลิมพระเกียรติ วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศเขตดุสิต ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ จากนั้นทรงเปิดลานพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณลานพระอนุสาวรีย์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเปิดให้ประชาชนถวายสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลและน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณโดยทรงประกอบคุณูปการเพื่อประเทศชาตินานับประการ ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมทรงมีส่วนสำคัญในการปฏิรูประบบศาลทรงวางรากฐานด้านกฎหมายของไทยทรงได้รับพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งกฎหมายไทย ต่อมาเสด็จไปอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงเปิดนิทรรศการโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสหนึ่งร้อยวันสวรรคตและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในโอกาสวันประสูติครบหนึ่งร้อยปี แสดงภาพถ่ายอันเกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหัวข้อมหาธีระราชาภิวัตน์รพีพัฒนานุการอาทิพระราชประวัติโรงเรียนกฎหมายเนติบัณฑิตยสภาและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่วนนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีรวบรวมพระประวัติและพระกรณียกิจด้านการศึกษาและการสังคมสงเคราะห์จัดแสดงเป็นนิทรรศการภาพถ่ายในหัวข้อสิริโสภาเคหศิลป์ ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ในวันและเวลาราชการ โอกาสนี้ทรงฟังการแสดงปาฐกถาหัวข้อพระจริยวัตรและพระนิยมด้านเคหศิลป์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเนื่องในโอกาสวันประสูติครบหนึ่งร้อยปี ซึ่งตลอดพระชนชีพโปรดการถักนิตติ้งเป็นงานศิลปะที่ทรงออกแบบและสร้างสรรค์ด้วยพระองค์เอง นอกจากนี้ยังทรงให้ความสำคัญกับการทรงงานด้านการศึกษาจึงทรงรับสถาบันการศึกษาหลายแห่งทั่วประเทศไว้ในพระอุปถัมภ์ ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สภาสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลได้ขอถวายปริญญาคหกรรมศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาพัฒนาการครอบครัวและเด็กเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติจวบจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินแก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นค่าก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเชิญเงินพระราชทานไปมอบให้แก่แพทย์หญิงวรวรรณกอบกิจงามผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดสุรินทร์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีณที่ว่าการอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นทุนสำหรับก่อสร้างอาคารที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาให้สามารถกลับมาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพพร้อมที่จะให้บริการทางการแพทย์แก่ราษฎรได้เป็นปกติสุขโดยเร็ว ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ตั้งงบประมาณสนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์ตลอดจนเครื่องมือแพทย์และสิ่งของจำเป็นที่เสียหายทั้งหมด ในช่วงเกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและทรงทราบว่ามีราษฎรเจ้าหน้าที่ทหารและบุคลากรทางการแพทย์ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระมหากรุณาในเรื่องต่างๆมาโดยตลอด มีพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเชิญจากกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้บาดเจ็บเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และทรงรับผู้บาดเจ็บทุกคนทุกเชื้อชาติไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพวงมาลาวางหน้าหีบศพพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษตลอดจนทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจอีกด้วย ทางนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่อพยพมาอยู่ภายในศูนย์พักพิง และส่งให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสดใหม่ให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับประทานอาหารที่สุกขุกอนามัย ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงมีพระเมตตาทำให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ต่างปลื้มปิติและซาบซึ้ง ทั้งอย่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นและมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ด้วยยึดมั่นต่อสถาบันชาติศาสนาและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเชิญสิ่งของพระราชทาน แปดร้อย ถุงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและราษฎรที่ได้รับผลกระทบเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจด้วยเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอพนมดงรักที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งโรงพยาบาลพนมดงรักถูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่ส่งผลให้เจ้าหน้าที่และผู้ป่วยต้องอพยพออกจากโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน ภายหลังการเข้าตรวจสอบประเมินความเสียหายมีครุภัณฑ์ทางการแพทย์ชำรุดเป็นจำนวนมากอาคารได้รับความเสียหายหลายจุดประกอบด้วยอาคารภูมิพัฒน์อาคารขวัญภูมินและหลังคาหน้าอาคารอาคารหลวงตารอดแฟลตพยาบาลหลังคาที่จอดรถหลังคาห้องน้ำป้อมยามและป้ายทางออกโรงพยาบาล การได้รับเงินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน สี่สิบสอง ล้านบาทในครั้งนี้จะนำไปใช้ในการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดจนส่งผลต่อโครงสร้างความมั่นคงของอาคารได้แก่อาคารภูมิพัฒน์เป็นอาคารสูงสองชั้นใช้สำหรับจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมชุมชนด้านงานจิตเวชและยาเสพติดและอาคารแฟลตที่พักพยาบาลขนาดความสูงห้าชั้นสำหรับเป็นที่พักของบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลพนมดงรัก เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียงให้บริการผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาและใกล้เคียงช่วยให้ราษฎรเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงเท่าเทียม ตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมกับโรงพยาบาลชุมชนอื่นรวม สิบ แห่งทั่วประเทศ ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับไปเป็นโรงพยาบาลภายใต้การดูแลของมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ปัจจุบันโรงพยาบาลอยู่ระหว่างฟื้นฟูความเสียหายแต่ยังคงเปิดทำการบางส่วนเพื่อให้การรักษาราษฎรในพื้นที่รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่ประสบเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริณทัณฑสถานหญิงธนบุรี เช้าวันนี้พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ ตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริณทัณฑสถานหญิงธนบุรีเขตบางบอนเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขังผู้ถูกคุมประพฤติและกลุ่มเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดเพื่อสร้างกำลังใจและโอกาสให้ผู้ที่ก้าวพลาดในชีวิตให้กลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ ทัณฑสถานหญิงธนบุรีได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จไปทรงเยี่ยมและทรงติดตามโครงการกำลังใจในพระดำริเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอกาสนี้มอบเงินทุนพระราชทาน หนึ่งหมื่น บาทแก่บุคคลต้นแบบเพื่อเป็นทุนตั้งต้นประกอบอาชีพช่างเย็บผ้า ทัณฑสถานหญิงธนบุรีควบคุมผู้ต้องโทษไม่เกิน สิบ ปี มีผู้ต้องขังหญิง เจ็ดร้อยสิบเจ็ด คนจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเตรียมความพร้อมกลับสู่สังคม หน่วยงานภาครัฐอาจารย์จิตอาสาและผู้ประกอบการอบรมให้ความรู้ผ่านออนไลน์อาทิหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุนวดแผนไทยศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซี ที่ผ่านมาผู้ต้องขังพัฒนาฝีมือสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพผ่านการรับรองการลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป คือพวงมาลัยกระดาษทิชชู่ นอกจากนี้ผู้ประกอบการให้ความร่วมมือรับเข้าทำงานเมื่อพ้นโทษอาทิร้านเสริมสวยอุตสาหกรรมกระดาษและร้านขายอาหารเครื่องดื่ม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนต้นแบบ สี่ คนมีอาชีพรับทำความสะอาดอิสระผู้ช่วยสอนฝึกอาชีพช่างเสริมสวยและช่างเย็บผ้าเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้โดยไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะได้ยืนตามความเห็นยกฎีกาพระราชทานอภัยโทษคุณทักษิณชินวัตรต้องติดคุกตามคำพิพากษาศาลฎีกาหนึ่งปีค่ะ จากกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้สั่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาและส่งเรื่องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ถวายความเห็นประกอบพระราชดำริ